ยาคู
กำลังหัดกำลัง หัดไผ่หญ้าญาติโยม มาลองเบิ่ง เนาะลองเบิ่งว่าสิไผ่เป็นบ่ ถ้าติดตามเบิ่งนี่เด้อสิเป็นไผ่หญ้าหรือไผ่เฟืองเดี๋ยวบ่ฮู้ <coughs>
อ่ะบันเด้งยาคูบันเด้ง
ครั้งแรกเนาะ แม่นเลย
อ่าบ่แม่นซ้ำ
คือว่าบ่แม่นบ่นี่มันก็กลับกันเออพี่ ตัวแรก เอาหนาๆเนาะเพิ่นว่ามักหนาๆ โอ้ก็พอได้อยู่ได้อ่ะ คิดเห็นช่วงยังน้อยเนาะตอนเป็นฆราวาส ไผ่หญ้าขาย หาหญ้ามาไผ่ขาย ก็เป็นอยู่ พอได้อยู่แต่ก็บ่เก่ง ลืมเริ่มลืมมวย เขาคือบ่ได้บิดว่ะ บิดมันคือบ่เข้ามันคือบ่กิ่ว
บ่แม่นหญ้ามันบ่
หึ
บ่บ่นิ่มบ่
นิ่มอยู่เออมันบ่ได้ใส่น้ำเนาะ
แต่ก็พรมน้ำ
ปกติเฮากิ่วจังซี่มันก็เข้าแวบเอ้ยมันอยาก หัก
ฮะ จะเจาะเขาเบิ่งวิธีกิ้ววิธีมัดเนาะ
นี่เนาะ ม้วน ม้วนสอดเข้ามาดึง แต่ว่านี่บ่ได้พรมน้ำลืมสูตรบ่ได้ ไผ่เฮิงน่ะลืมสูตร เราก็สามารถปาได้เนาะ นะ ไปเฮ็ดไปยากะ บอกเด้อ
มา
เดี๋ยวเอาไปบริจาค
แม่นมาสั่งมา ยาคูเพิ่นสิลงเกี่ยวพร้อมอีกเกี่ยวหญ้า
ไปบริจาค สิต่อด้วยสิพ่อซ้ำนี่ อ่ะ นี่ก็เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆเพราะคร่าวๆว่าวิธีไฟหญ้า คนยุคใหม่รุ่นใหม่สิไฟเป็นอยู่บ่น้อ อ่ะเจริญพร ไป ตอนนี้ก็ลงมาเบิ่งไฟหญ้าเนาะ มาเบิ่งปลาปลาหญ้า หญ้าหญ้าคา ปลาหญ้าแฝก นะติดตามไปเบิ่งกัน คือปลาหญ้าแฝกเฮาหญ้าคาเฮาที่เรา เก็บเกี่ยวไว้เนาะ อีกจักหน่อยหนึงก็สิได้ตัดดอก ตัด ไผ่ แล้วก็สิเอาไปบริจาค เพื่อนใดเขา อ่าขาดเนาะขาดเขินหรือว่า หน้าทางเขาสิไปบริจาค ให้ทางบัตรเพิ่นไปบริจาคทางบ้านเพิ่นร่วม อ่ะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนสาธุ